สวัสดีค่ะพบกับช่องพังสร้อยเพชร family นะคะวันนี้เราก็ จะพาแม่ๆมาดูน้องสร้อยเพชรกับฟ้าใสนะคะ นี่นะคะใส่ชุดสวยมากเลยค่ะวันนี้ วันนี้ก็เป็นวันเกิดคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ วันนี้ก็คุณแม่มีชุดสวยๆให้น้องทั้งสองเชือกใส่นะคะสร้อยเพชรกับ พังฟ้าใสนะคะ วันนี้เราก็รู้สึกยินดีค่ะที่ได้มาใส่ชุดสวยๆที่คุณแม่มอบให้นะคะนี่ค่ะสวยงามมากค่ะ วันนี้เราก็จะมาเซ่นไหว้ปู่ตานะคะศาล ประกำกับ ศาลปู่นะคะ นี่นะคะสวยงามค่ะวันนี้น้องได้ใส่ชุดสวยนะคะน้องไม่เคยมีชุดใส่แบบนี้นะคะ ก็สวยงามมากๆค่ะ นี่นะคะชาช้างของเรานะคะวันนี้เปิดเรียนวันแรกค่ะ ก็เราก็มาเซ่นไหว้ประกรรมกันนะคะวันนี้ พระครูประกรรมแล้วก็ศาลปู่เจ้าพ่อวังทะลุนะคะ นี่นะคะสร้อยเพชรของเราก็ได้ใส่ชุดสวยด้วยค่ะวันนี้ สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะนี่ค่ะกำลังทำพิธีกันอยู่นะคะวันนี้ วันนี้เป็นวันเกิดคุณแม่คุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ช้างของเราทุกเชือกนะคะก็มา ไหว้ครูประกรรมเช่นกันค่ะ นี่นะคะ พลายออมสินน้องสร้อยเพชรของเราแล้วก็คุณยายทองคูณนะคะ วันนี้น้องพลอยของเรานะคะหรือสร้อยเพชรก็ได้ใส่ชุดสวยมากเลย น้องก็ไม่เคยมีชุดนะคะวันนี้ก็ได้ใส่ก็จะ อยู่ไม่เป็นสุขนะคะ ก็จะดุกดิกดุกดิกเนื่องจากว่าชุดสวยมากค่ะ <laughs> ชุดสวย ชุดสวยจนจนต้อง ต้องดิ้นไปดิ้นมาเลยค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยค่ะวันนี้น้องช้างของเราก็มาอวยพรทุกเชือกนะคะ ก็มา อวยพรคุณแม่กันนะคะคุณแม่ที่ท่านเกิดวันนี้นะคะนี่ค่ะ สร้อยเพชรของเราได้รับเกียรตินะคะให้ใส่ชุดสวย ในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่มากๆค่ะ น้องสร้อยเพชรของเราก็ไม่เคยมีชุดนะก็จะดิ้นไปดิ้นมาค่ะคุณแม่คะเนื่องจากว่า ไม่คุ้นกับชุดนะคะ นี่ค่ะนางก็จะสวยมากเลยค่ะวันนี้ นี่นะคะน้องช้างของเราก็อยู่บริเวณรอบๆนี้หมดเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะมาหลบแดดหลบฝนกันนะหลบแดดกันก่อนนะคะ เนื่องจากว่ากำลังทำพิธีกันอยู่ค่ะตอนนี้ ค่ะ นี่นะคะทองคูณของเรานะคะ น้องสร้อยเพชรแล้วก็พายออมสินนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็จะมาเส้นข้างล่างกันนะคะ นี่นะคะเราก็จะมาเส้นข้างล่างกัน นี่นะคะเอื้องหลวงนะคะ นี่นะคะ
พ่อกรรมการเมื่อสักครู่ว่าเทลงเบาๆหน่อยนะพยายามยั้งมือ ด้วยนะเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาอยู่เบื้องหลังเยอะมากหลายคนนะ อ่าพี่สมบัติบอกมากี่เชือกเนาะมีรถหรือมีที่เพิ่มอ่ะมีขาดเรียนอยู่นะคำใบที่หนึ่งมีน้องช้างขาดเรียนอ่าไม่ไม่สิหามีน้องช้างขาดเรียนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีคุณแม่น้องหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณพี่สุวรีพงษ์นะ ท่านใดที่ยังไม่ได้ทาน เรียนเชิญนะแม่แม่จ๋า ไหนว่ามีกี่เชือกนะของรางวัลเรามีมอบให้นี่เยอะเลยนะ
นี่นะคะคุณ น้องสร้อยเพชรของเรานะคะสวยงามค่ะคุณแม่ค่ะ แล้วก็มีคุณยายทองคูณของเรานะคะ นี่ค่ะคุณยายทองคูณเนาะ นี่ก็วันวิสา แล้วก็เอื้องหลวงนะคะ เอื้องหลวงแล้วก็ ฟ้าใสนะคะสวยมากเลยค่ะชุดที่คุณแม่ให้ใส่ในวันนี้นะคะเป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะที่ให้น้องสร้อยเพชรของเราได้ใส่นะคะ เราก็รู้สึกขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะที่ ให้น้องได้รับเกียรตินี้ได้ใส่ชุดสวยๆวันนี้นะคะน้องก็ไม่เคยมีชุดใส่กับเขาสักทีค่ะคุณแม่ค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยค่ะ นี่นะคะสาวสวยของเรามาอีกแล้ว นี่นะคะสักการะเจ้าพ่อวังทะลุกับศาลประกำนะคะ ตอนนี้ก็จะครบแล้วนะคะ นี่ค่ะสร้อยเพชรของเรา สร้อยเพชร นะคะ
เดี๋ยวปัจจัยขออนุญาตยกหน้าที่ด้านนี้ให้แม่ควาน
สร้อยเพชรสวยงามมากค่ะนี่ค่ะสวยจังเลยค่ะ
พี่หมูหมากาไก่พี่วรากรบอกสาว
สวย
บอกสาวแปด ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวข้างๆก่อน
สวยงามนะ โอ้
สวยมากๆเลยค่ะ
อ่ะแม่ควานนะรามหน้าที่ต่อคุณแม่สมพิษบอกยี่สิบ
คุณแม่ค่ะสวยงามมากค่ะน้องสร้อยเพชรของเรา
อ่ะคำใบที่สามจะเริ่มขึ้นนะแม่แม่เสือคำใบที่สาม
โอ้โหสวยนะคะ
คำใบที่หนึ่งบอกว่ามีน้อง
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้พวกเราช่องพังสร้อยเพชร family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ